สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนกรองโซล่าครับรถ Nissan Navara นะครับผม เป็นกรองโซล่าหรือว่ากรองดีเซลนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับผม ก่อนที่เราจะถอดครับ เรามาดูตำแหน่งที่จะถอดก่อนนะครับผม ตัวนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่ากรองโซล่านะครับผม สำหรับเครื่องมือที่ใช้ถอดนะครับ ก็จะมีอยู่เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวถอด กรองของผมครับ กรองโซล่าครับ เป็นใช้โซ่แล้วก็ลูกบล็อกนะครับผม ตัวนี้ทำทำทำเอาเองครับ แล้วก็จะมีด้าม ตัวต่อ แล้วก็ด้ามขันครับ ก็แกะครับ แล้วก็ไขควงแฉกครับ วิธีการถอดกันเลยครับผม อันนี้เป็นการถอดแบบ ติดในตัวรถเลยนะครับผมไม่ไม่ต้องแกะออกมา ไม่ต้องแกะชุด ชุดตัวแยกออกมาทำข้างนอกครับ อันนี้คือทำ ถอดติดตัวรถไปเลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสกปรกไหม ออกมาแล้ว เมื่อเราถอดออกมาครับ ก็หา อะไรมารองน้ำมันดูครับ ค่อนข้าง สะอาดนิดนึง เดี๋ยวดูว่ามันสกปรกแค่ไหนครับ ลองเทดูเลยครับ ก็ไม่ค่อยสกปรกมากนะครับ อืม ก็ มีเศษ ความสกปรก ก็ถือว่า ไม่เยอะมากแต่ก็ไม่น้อย โอเคก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยครับผม อ่านี่ก็ คือ ลูกใหม่ที่เราจะเปลี่ยนครับ ใช้จาระบีนะครับผม ป้ายตรงนี้บางๆครับ นิดๆไม่ต้องป้ายเยอะครับ เอามือบิดตึงๆไอ้แน่นๆก็พอครับ เอามือบิดให้แน่นก็พอครับไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับเวลาใส่ อืม แค่นี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะทำการ ปั๊มแยกครับ ไล่อากาศ ถอดท่อหนึ่งเส้นครับ ก็แยก แยกไปจนกว่าจะมีน้ำมันพุ่งออกมานะครับ นี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เมื่อกี้ มันท่อมันไม่แน่นครับ ท่อตรงนี้นะ คือมันพอพอได้ถอดแล้วอ่ะ มันแข็งครับ พอไขแน่นแล้วมันก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยผมก็เลยตัด ตัดออกก็สวมเข้าไปใหม่ครับตัดออก แล้วก็สวมยัดเข้าไปใหม่อันนี้คือแก้หน้างานเลยนะครับผม อ่าแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูใหม่ครับ พอจะประมาณนี้ครับบางทีก็ มีให้แก้หน้างาน ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเปลี่ยนกรองโซล่ารถ Nissan Navara เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วก็ส่งรถลูกค้าละ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ